สวัสดีค่ะวันนี้ ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะจะจะมา จะพามาดูวัวนะคะ ใกล้คลอดแล้วค่ะ ลิงหนึ่งเดือนมันจะคลอดแล้วนะคะ ตัววัวตัวนี้ชื่อข้าวค่ะ กินเก่งค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะ ชื่อชาบูค่ะ ตัวนี้นะคะข้างนอกมันจะเป็นสีแดงค่ะข้างในมันจะเป็นสีดำค่ะ นี่แม่มันค่ะ ค่ะ หนูเจ้าคุณแพทค่ะ เจ้าคุณคุณแพทค่ะ คุณแพท ค่ะ อันนี้สไปค่ะ ค่ะ ไอ้นูขอขอเพค่ะ เขานี่นี่แม่ของตัวสไปค่ะ ข้างในนู่ก็จะจะเป็น ซ้ำแถวนู่นะคะก็จะเป็น วัว แม่วัวพ่อวัวนะคะพ่อพันธุ์นะแม่พันธุ์นะคะ อันนี้วัวที่มีลูกแล้วค่ะ โซนนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นวัว ไล่คอดค่ะ กินหญ้าเลยค่ะ ตัวนู้นสวยแต่เพื่อนค่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ทิวเบอรี่ ทิวเบอรี่ค่ะ ชอบท่อนะคะ สีก็หรือมอมสีแดงกันค่ะ ตัวนี้นะคะชอบกินกล้วยมากเลยค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ ชอบกินกล้วยค่ะ มี สีขาวสีขอบตาตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบแพค่ะ ตรงนี้เล้าไก่ค่ะ มันจะพาไปดูค่ะ เล้าไก่ค่ะ ลกเลย กินเก่งค่ะ เจ้าคุณเพชรค่ะ ยิงโตยิงขี้โทนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันชอบเดินตามนะคะ มันชอบกินเสื้อคนสีเขียวค่ะ เจ้าสไป ค่ะ